สวัสดีจ้า วันนี้ตอนเช้า สี่สี่โมงเช้า มาให้มาดูผัก เนี่ยมะระ มะระแมวน่ะนี่ เห็นไหมมะระแมว ปีนี้ดกมากเลยมะระแมวเห็นปะ เนี่ย มะระแมวปีนี้ดกมากเนี่ย ปีนี้ไม่ได้ทำงาน รดน้ำมันปีนี้ดก เนี่ยกำลังมีลูกดกมาก เนี่ยดูลูกมันเนี่ย เนี่ยดูลูกมัน ต้นมันก็เหมือนบวบอ่ะเหมือนบวบบ้านเรา เหมือนบวบเหมือนฟักทองมันเลื้อยไปเรื่อยต้นมันอ่ะ นี่ไงกกมัน กก มีสามกก ปลูกไปเถอะ มันไม่ตายนะ พอ มันจะมีลูกหน้าหนาวพอหมดลูกแล้วมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวเราก็ตัดกกมันก็แตกมาใหม่นี่ปลูกมาแปดปีแล้วเนี่ย แปดเก้าปีแล้วมันยังไม่ตายเลย มันไม่ตายหน้าแล้งก็ เราตัดให้มันแตกใหม่แล้วก็ใส่ ใส่ซื้อดินมาใส่ รดน้ำมันบ่อยๆเนี่ยยอดยอดมันก็แกงส้มได้นะอวบ แกงส้มได้ อันนี้ต้นนั้นเนี่ยอันนี้ต้นอะวาคาโด ต้นอะวาคาโดเนี่ย โตแล้ว อันนี้ต้นแพร แพรเนี่ย ไม่รู้ปีนี้จะมีลูกป่ะเนี่ยแพร ต้นมันใหญ่นะเนี่ยแพร อันนี้ต้น เป็นผลไม้เป็นชื่อของที่ออสเตรเลีย เป็นชื่อของที่นี่เป็นผลไม้โบราณนะเขาเรียกผลไม้โบราณบ้านใครต้องมีบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ตัดทิ้งแต่ที่นี่ปลูกจะเอาร่มมันมีดอกแล้วเนี่ยปีนี้มีดอกแล้ว เออดูนี่ดู อันนี้ถั่วถั่วลิสง ปลูก ถั่วลิสงปลูกมันตะไคร้นั่นปีนี้ไม่มีตะไคร้กินนะเนี่ยเพิ่งจะโตเดี๋ยวก็จะตายซะแล้วหนาว นี่ต้นกระเทียมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมต้นกระเทียมขึ้นนั่นก็ตะไคร้พริกโอ้ยดูพริกนี่ จะตายแล้วพริก ไม่ขึ้นนะ ปีนี้ไม่เคยทุกปีปลูกไม่เคยได้กินพริกอ่ะ เนี่ยต้นไม้นี่ก็มีมีดอกเนี่ยปีนี้มีดอก ปีนี้จะมีลูกแล้วก็หน้าบ้าน หน้าบ้านก็เป็นถนน รถวิ่งผ่าน เงียบเข้าไปทำงานกันหมด นี่ก็ดอกไม้นี่กำลังจะแตก ปีนี้มันร้อน กำลังแตกกำลังมีดอก นี่ก็ต้น olive olive อ่าเขาเรียกว่า หนามเลียบ คนจีนเขาจะเรียกหนามเลียบแล้วฝรั่งเขาเรียก olive นี่เนี่ยมัน olive เนี่ย ดกปีนี้นี่ก็เอาไปดองบ้างนะเนี่ย นี่ดก olive น้ำเต็มถัง นี่ก็หน้าบ้านนี้ก็มะกรูดเนี่ยมะกรูด ปีนี้ดกเนี่ยมะกรูด มะกรูดปีนี้ดกมากเนี่ย มะกรูดต้นมะกรูด แล้วก็มะนาวนี่ มะนาว ปีนี้ก็ดกมีลูก สี่สิบกว่าลูกก็ต้นเล็กๆเนี่ย กรูดมะนาวเนี่ยต้น นี่ก็ดอกไม้หน้าหนาวค่ะดอกไม้หน้าหนาว นี่ดอกไม้หน้าแล้งนะมันเพิ่งจะโตเพิ่งจะบาน เนี่ยดอกไม้เนี่ยสวยเนี่ยดอกอะไรไม่รู้ เนี่ยสวยสวย เป็นเป็นหน้าแล้งนะเนี่ย เป็นดอกไม้หน้าแล้ง เออนี่ดู พริก เม็ดยาวยาว มาปลูกแอบปลูกมันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวมันก็คงจะตายละ เดี๋ยวหนาวก็คงจะตาย นี่ไงดอกไม้เนี่ยสวยนะ ดอกอะไรนุไม่มีกลิ่นหอมนะเนี่ยไม่มีกลิ่นหอมแต่สวย ลูกเออต้นมัน ต้นมันมันจะเป็น มันจะเป็นเอ่อหัวเหมือนกับมันแก้วอะหัวเหมือนมันแก้ว เอาไปปลูก นี่ ดู ต้นกุหลาบ กำลังจะแตก เนี่ย พริก การ้องนกร้อง เนี่ย คนเงียบ ไปทำงานกันหมด รถวิ่งผ่าน ไปทำงานกันหมด มีฉันอยู่บ้าน ทำงานกันหมดเนาะ เออ นี่ไง นี่ อันนี้ก็คนนั้นไง ต้นมะกรูดมะนาวนั่นแหละ เนี่ย มะกรูดมะนาว มาปลูกไว้ ลมๆนิดนึง เวลาหน้าหนาว อุ้ยมันหนาวเกิน กลัวมันตาย นี่ ต้นไม้ ต้นไม้ทรหดอดทนนะไม่ตายนะ หน้าร้อนไม่มีน้ำรดก็อยู่ได้ เนี่ย ต้นไม้ ชอบต้นไม้ นู่น เห็นไหม ต้นยาวไหมล่ะ มะระแมวอ่ะ เนี่ย เนี่ยมะระแมว ต้นยาว ดูลูกมันเห็นไหมนั่น เนี่ย ลูกมัน ลูกมันจะใหญ่เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ลูกมันจะใหญ่ ดกมาก เนี่ย นี่ก็กกมันอีกต้นหนึ่งเนี่ย อีกต้นหนึ่ง อีกกกหนึ่ง นี่ อันนี้มีฟักทอง ซื้อเม็ด ซื้อมากิน แล้วก็เอาเม็ดมาโยน โยนไว้ เนี่ย พริก ไม่ได้กินหรอก เนี่ย อันนี้ กะเพรา กะเพราหรือจะหัวละพาอะไรไม่รู้ กินใส่แกงใส่อะไรแล้วโห ปวดหัวมาก มันเหม็น นี่ ของเขาเนี่ย ของเขาจะเป็นหัวละพาของอิตาเลียนหรืออะไรนี่ ประมาณนั้นนะมาเอามาปลูกแล้วมันกลายมันเหม็น เดี๋ยวพาไปดูผัก ถั่ว นี่ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวผักสลัด นี่มีพริกอยู่ต้นหนึ่ง มีเม็ดเนี่ย เห็นไหม ไม่เผ็ดหรอก ตะไคร้ของปีที่แล้วทีนี้เอามามาปลูกที่เก่าที่เดิม เนี่ยผักกาดกวางตุ้ง อันนี้ถั่วไง เนี่ย เมื่อวานนี้เก็บไปละ นี่ถั่ว ถั่ว เมื่อวานนี้เก็บไปนะเนี่ย นี่ถั่ว เนี่ยผัก ถั่วกำลังจะได้กิน นี่ก็อะโวคาโด เนี่ยถั่ว นี่ก็มัน มันฝรั่งนะเนี่ย มันฝรั่งแถวนี้มันฝรั่ง มันฝรั่ง อันนี้ก็ นี่ก็มันฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งแล้วก็ผักกวางตุ้ง อันนี้ก็ คะน้าบรอกโคลีอะไรต้นเก่า โอ้โห หนอน ปลูกธรรมชาติอะ ต้นเก่า มันไม่ตาย อันนี้เป็นเป็นกระหล่ำดอกนะเนี่ยกระหล่ำดอกของปีที่แล้วเราไม่ได้ถอน มันก็ขึ้นมา มันก็อยู่อย่างนั้นเนี่ย มันก็ไม่ตายนะ นี่ นี่เหมือนกันกระหล่ำดอก ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้ว แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ สะระแหน่ สะระแหน่เยอะแยะ ปลูกต้นเดียวมันก็ลามไปทั่วนะสะระแหน่เนี่ย ไอ้นี่ต้นกระเทียมยักษ์ สะระแหน่ อันนี้ มะนาว มะนาวอีกต้นนึงอันเนี้ยมะนาวเนี่ย มะนาว อันนี้ต้นมันจะเป็นเหมือนบลูเบอรี่อะไรเนี่ยเนี่ยต้น นี่เนี่ยกระถินเห็นไหมต้นกระถิน ต้นกระถินของฉันก็มีนะนี่นี่นะนี่กระถิน กระถินนะเนี่ยกินไม่ทันเลยนะ นี่ต้นกระถิน ตัดยอดบ่อยๆให้มันแตกบ่อยๆกระถิน เอามาปลูกมาก่อนนี่ปลูกหน้าบ้านนะ ปลูกหน้าบ้านทีนี้ เออ แฟนเขาบอกว่าอย่าไปปลูกหน้าบ้านเพราะต้นไม้แปลกๆเดี๋ยวตำรวจเขาจะจับเอา ก่อนปลูกหน้าบ้านย้ายมาปลูกหลังบ้านเพราะต้นไม้แปลกๆอันนี้อันนี้ต้นใบกะวาน อันนี้ผักผักอันนี้ของ ของที่นี่ เหมือนกับ ผักคะน้า ผักกาดอะไรเนี่ยแกงได้นะเนี่ยต้นนี้นะผักเนี่ยกินได้นะมันจะขึ้นไปทั่วเนี่ยขึ้นตาม ตามป่าตามอะไรตาม ตามการ์เด้นตามอะไรเงี้ยมันจะขึ้นกินได้นะเนี่ยอร่อยเนี่ยเอาไปแกงเนี่ยอร่อยนะเนี่ยเนี่ยปลูกไปต้นนึง มันขึ้นเองไม่ใช่ปลูกอะปลูกขึ้นเอง กินได้ อันนี้ต้นพัมเนี่ยกำลังมีดอกเนี่ยต้นพัมเนี่ยมีดอก พัม ไอ้นี่ต้น อปิกด อันนี้ไง อ่าใบบัวบก ใบบัวบกอันนี้ต้นอะไรนะ ที่เขาใส่ผัดไทยอ่ะ เอ๊ะ อะไรวะลืมชื่อ ในต้นที่เขาใส่ผัดไทยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เพื่อนมันให้มานิดเดียวนี่ก็ลามไปทั่วไงปลูกแล้วมันก็ลามไปทั่วนี่ใบบัวบกหน้าหนาวนะเนี่ยหน้าหนาวมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าหน้าแล้งอู้ อวบสูง เนี่ยใบบัวบก ปลูกไว้นิดเดียวเพื่อนให้มานิดเดียวมันก็ลาม ใหญ่โตไปทั่ว อืมอันนี้ก็ผลไม้แอฟริแอฟริกด อืมนี่ไงต้นแอปเปิลเนี่ย แอปเปิลแอปเปิลยังไม่หมดเลยเนี่ยนี่ดูลูก มีลูกเนี่ย แอปเปิลยังไม่หมดเลยนี่ นี่ นะจะมีลูกใหม่ละแอปเปิล นี่แอปเปิลนะเนี่ยต้น แอปเปิลดกมากปีที่แล้วดกมากยังไม่หมดเลยอยู่ในตู้เย็น มาช่วยกันกินแล้วมาช่วยฉันกินหน่อยยังไม่หมด อันนี้ก็ต้นแพรนะเนี่ยแพรดกมากเนี่ยดกยังไม่หมดเลย ลูกใหม่มันจะมาอีกแล้ว ยังไม่หมดเลย อันนี้ก็พลัมเนี่ยพลัมอร่อยมากต้นนี้ฉัน เนี่ยเวลาฉันมานั่งเฝ้าไงเนี่ยนั่งเฝ้านกนกมันชอบมากินต้นนี้เนี่ยพลัม นั่งเฝ้านี่นั่งที่ใส่หมวกไอ้โม่งอะ มานั่งเฝ้าอยู่ใต้เนี่ย นั่งเฝ้าอยู่นี่เนี่ยเห็นไหมเก้าอี้ฉันนั่งเฝ้าอยู่นี่เนี่ย มันจะมีหน้าร้อนอะ หน้าเดือน อ่า มกรากุมภามกรา ธันวา ไม่ใช่นะมกราน่ะ เนี่ยมกราเนี่ยมันจะมีมันจะมีลูกสุกนกมันมากิน อันนี้ว่านเศรษฐีเรือนนอก อืมแล้วก็ ไอ้นี้เพราะนั้นไง ต้นอะไรที่เขากินกระลาบอะเหม็นๆอะ ผักแพ้วผักแพ้วอะไรน่ะผักแพ้วผักแพ้วนั่นแหละเออ เออนี่แหละ แล้วก็นี่ เปิดหน้าต่างซะนั่นเลยสเตฟาน ที่เก็บน้ำเนี่ยที่เก็บน้ำไว้หน้าแล้งนะ หน้าแล้งเก็บน้ำ ประตูหลังบ้าน นี่ไงเห็นไหม ผัก ปล่อยธรรมชาติไม่ได้ฉีดยาไงมันมีหนอนก็เรื่องมันเถอะให้มันกินไปแบ่งกัน หนอนทั้งคน นี่ต้นกระเทียมมันเนี่ยต้นกระเทียมอืมเตรียมนี่ สลัดนี่อร่อยมากเลยนี่ก็นี่ก็สลัดสีแดง มีสารพัดกระเทียม ต้นหอม มีสลัดเนี่ยอร่อยเนี่ย อืมนี่แหละ ฉันก็อยู่ก็ก็แก๊กแก๊ก เนี่ยพริกเนี่ยอยู่ก็ก็แก๊กแก๊ก ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไปนี่ ตัวนี้ผักชีอืมปลูกผักปลูกอะไรปลูกผักปลูกหญ้ากิน มันก็อยู่มีความสุขนะ อยู่ปะก็ก็แก๊กแก๊ก ชอบปลูกผัก บางทีมันแก่มันแก่เร็วไปซะแล้วบางทีมันพะนั้น ผักอะเนี่ยไม่ทันได้กินหมดมันแก่เร็วไป เออปลูกนิดๆหน่อยๆมันก็เหลือกินนะเนี่ย สำหรับเราคนเดียว แฟน เขาไม่ค่อยกินหรอกนานๆจะกินเอออย่างมันฝรั่งเนี่ยกินเนี่ยถ้าหน้าแล้งเนี่ยเนี่ยหน้าแล้ง หน้าแล้งเนี่ยมันฝรั่งมันจะแพงนะที่ตลาด มันก็พอได้มีกินนี่ฟักทองนี่มัน นี่ปลูกฟักทอง ไม่โตแล้วเนี่ยดินไม่ค่อยดีแถวเนี้ย อืม อันนี้ต้นองุ่นนะเนี่ยองุ่น ปีนี้ไม่ดีไม่ดีดกมากนะเนี่ย ปีนี้ไม่มีค่อยมีลูกดี ต้นองุ่น อันนี้ต้นไอ้นั่นไง อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ มะกอกฝรั่งหรือไงฮะเขาเรียกอะไรฮะ มะกอกฝรั่งหรืออะไรเนี่ย นี่ก็ต้นกระถินอีกต้นนึงอะ เม็ดกระถินที่นี่กินไม่ฉุนนะ ที่บ้านเมืองไทยกินเม็ดกระถินจะฉุนนะกินกับส้มตำที่นี่ไม่ฉุนนะเนี่ย เม็ดกระถินนะฉันใส่กินส้มตำมันไม่ฉุน อากาศมันหนาวมั้งมันไม่ฉุน อืม นี่แหละให้ดูรอบๆบ้าน นั่นก็ลงรถ ลงรถนี่ก็สเตฟานก็ชอบต้นไม้จริงนี่ก็มาปลูกแล้วตายแล้วมั้ง ไม่แน่อาจจะตายนะ เออนี่แน่นี่แน่มาดูนี่ รถขนของ เวลานั้นเห็นไหมหน้าบ้าน ฉันมานั่งนี่แหละบางทีอะ นั่งเล่นวันนี้ไม่มีแดด นั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละก็แก๊กๆถ้าไม่มีแดดนะถ้ามีแดดก็ใส่โม่งรดน้ำก็ใส่โม่งมีแดดอะเห็นไหม นี่กุหลาบเนี่ย กุหลาบเอามาจิ้มเอาตัดก้านที่นั่นมาจิ้มนี่มันกำลังจะเป็นนะเนี่ย เอามาจิ้ม นี่พริกดูนั่น หนาวแล้วไม่มีเม็ดอ่ะนี่ อ่ามะเขือเทศ อืม นี่ก็สตรอเบอรี่ไง ลูกมีลูกก็หลอมก็แหลมหมดไปแล้ว เมื่อวานมีลูกแดง นี่สตรอเบอรี่มีสามกอสี่กอนี่ฉันแยกมา ก็ ต้นกุหลาบเอา กิ่งมาจิ้มนะมาจิ้มในนี้ นี่ก็กะเพรา ใส่เพราะให้มันมีกลิ่นแปลกๆไปงั้นกะเพราเนี่ยไม่ได้เรื่อง เหม็น โอเค นี่ก็ให้ดู โน่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นไปอืม โอเค ไว้เจอกันใหม่เราจะจะมาให้ดูผักอีกแต่ช่วงนี้มัน ฝนมันตกนะเนี่ยช่วงนี้ฝนมันตกมาก ข้างบ้านเข้าไปเนี่ยอากาศมันครึ้มๆอากาศมันครึ้มๆฝนมันตกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย นี่ก็ วัน วันศุกร์แล้ววันเนี้ย มันตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว นั่นเห็นไหมบ้าน ข้างบ้านเข้าไปทำงานกันหมด เนี่ยผัก แค่นี้ก็พอกินแล้วนะเมื่อวานนี้เก็บไปถั่วกินไปหมด ประมาณสักครึ่งโลได้มั้งเก็บไป เอาไปแกง ไปแกงลาว ใส่ผักกวางตุ้ง ผักกาดเขียวเนี่ย เอาไปแกงลาวแล้วก็ใส่ใบกะเพรานั่นแหละ แม่ยายเอ้ยเหม็น เหม็นได้ก็เหม็นแปลกๆอ่ะ เหม็นก็เหม็นก็กินได้เหม็นแปลกๆอืมนี่แหละ เออนี่อร่อยนะเนี่ย เนี่ย ผักสลัดเนี่ยอร่อยเนี่ย นี่ไงกวางตุ้ง เพื่อนให้เม็ดมา นี่ไม่ ไม่กินก็เด็ดออกงี้นะ ไม่กิน เด็ดให้มันนั่นไป เนี่ยผักสลัดเนี่ยอร่อยเนี่ย ถ้าหนาวจะจัดมันก็จะห่อเป็นปีนะเนี่ย ตะไคร้เนี่ย นี่ก็ต้นกระเทียม ปีที่แล้วมีตะไคร้เยอะตัด หน้าหนาวก็ตัดใส่ในตู้ช่องแข็งไว้ เอาไว้กิน ปีนี้ไม่มีตะไคร้ ก็กินเมื่อวานนี้แกงป่าไปกิน ต้นสุดท้ายไปแล้วอืม อันนี้ ซาลารี่นะเนี่ยนี่ซาลารี่ซาลารี่เนี่ย ซาลารี่ของต้นบางทีต้นเป็นกิโลต้นหนึ่งอะต้นใหญ่มากเป็นกิโล แต่มันไม่หอมไม่ไม่หอมเหมือนในนั้นอะ ไม่หอมเหมือน ขึ้นช่ายอะรูปร่างมันเหมือนขึ้นช่าย แต่มันไม่หอมเหมือน แต่คนที่นี่เขาไม่กินฝรั่งเขาไม่กินใบนะเขาติดเด็ดใบทิ้งเอาตัดแต่ก้านเขาขายแต่ก้านกัน บางบางที ขายเป็นต้นขายครึ่งต้น ขายตัดก้านตัดใบทิ้งขายแต่ก้านเขากินแต่ก้านกัน แต่ฉันเวลาฉันซื้อมาเป็นต้นฉันกินหมดทั้งใบทั้งก้านแต่ฝรั่งเขาไม่กินกัน ใบอ่ะเขากินแต่ก้าน ก้านแล้วก็ไปกินบางทีเขาไปทำเป็นน้ำปั่นบางทีฉันก็มาทำเป็นน้ำปั่น ใส่ แครอท ใส่แครอทแล้วก็ใส่ ต้นในเนี้ยก้านมัน แล้วก็ใส่ ส้ม อร่อย กินเป็น น้ำปั่น น้ำปั่นผักรวม อร่อย เสียงนกร้องเงียบ หลังบ้าน มันคึ้ม โอเค แค่นี้ก่อนนะจ้าวันเนี้ย เดี๋ยววันหลังคุยกันใหม่ วันหลังจะมาให้ดูผักใหม่ เมื่อวานนี้เก็บถั่วไปแล้ว วันหลังจะมามาเก็บถั่วให้ดูอีกนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า